เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวขอมารีวิวตัวนี้ละกันนะครับตัวฟรีที่ต้องมีทุก ID เนี่ยผมเพราะว่าเขาแจกนั่นเองแต่ว่าต้องไปเก็บอีเวนต์เอานะครับผมสำหรับ El-Hadji Diouf นะครับผมโอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างจัดเลยนะทุกคนนึกว่าฝาแฝดเอโต้นะครับผมพี่น้องที่พลัดพรากจากกัน <laughs> นะครับการอัพ Channel ก็จะอัพแบบนี้เนี่ยผมในส่วนของการอัพก็จะเป็น 9 4 11 10 แล้วก็ 4 นะทุกคนอ่ะใครดูไม่ทันก็กดย้อนดูแล้วกันนะครับวิธีการอัพโอเค El-Hadji Diouf เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงมากเนาะนะครับผมก็สูงอยู่แหละนะครับผม180นะครับผมเซเนกัลนะครับร่างนี้มากับทีมของลิเวอร์พูลนะครับสไตล์ก็เป็นนักล่าดับยิงนะครับผมก็คือ goal poacher นั่นเองนะครับค่าพลังที่อัพได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลี้ยงบอลประมาณ80บวกๆนะครับผมส่วนการจบสกอร์เนี่ยต้องมีนะครับ90กองหน้าต้องคมนะครับผมความเร็วประมาณนี้94ทั้ง2ค่านะครับพลังการเตะ88ถือว่าโอเคแล้วนะครับกระโดดปะทะอะไรพวกนี้ก็ประมาณ82 83เอานะครับผมพลังงาน94วิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับ ส่วนเท้าเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ดีมากก็พอได้อยู่นะครับผมเรื่องของ skill เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะครบนะครับผมแล้วก็มี phenomenal finishing นะครับผมมาให้ สำหรับการจบสกอร์ทุกท่วงท่านะครับผมส่วน skill เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถอัพได้ตามใจชอบแล้วกันนะครับแต่ว่าที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างครบแหละนะครับผมก็ไปเพิ่ม skill พวกยิงแถว2เข้าไปแล้วกันนะครับพวก knuckle shot rising shot เนาะถ้าเขาไม่มีเนี่ยผม ก็เป็น skill ที่แบบยิงไกลอะไรแบบนี้นะครับปั่นโค้งระยะไกลเนี่ยมีแล้วเนี่ยผมสำหรับ outside curler เนี่ยก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับผม ก็ไปเพิ่ม skill ที่จำเป็นละกันนะครับผม ก็พวก knuckle shot rising shot พวกนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับถ้าได้แบบใส่แถว2นะวันนี้ก็ ลง D2 ให้ดูละกันนะครับผมเพราะว่า จะได้เห็นแบบตึงๆเลยว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับสำหรับ Diouf เนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่คาดว่าน่าจะเป็นตัว meta เลยนะครับถ้ามาในร่างที่ไม่แจกอีกหนึ่งคนนะครับบอกเลยว่าหน้าคู่กับเอโต้เนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะ เดี๋ยวขอตั้ง รับก่อนนะครับผมตรงนี้นะตั้งประกบก่อนเนาะนะครับผม individual ของเรานะครับ ก็ให้เอโต้ละกันเป็นตัวที่แบบเชื่อมเกมให้กับดิยุปนะครับผม ดิยุปก็ปล่อยฟรีสไตล์ไปนะครับผมสำหรับการตั้งนะ
Todo listo, las gradas se llenan de emoción, el ambiente se enciende y la indiferencia deja de existir.
โอเค วันนี้จะตึงไม่ตึงเดี๋ยวมา ดูกันนะครับผม เป็นการเจอกันระหว่างทีมบาร์เซโลนาครับฝั่งเราแล้วก็แมนยูครับฝั่งเขา มาครับวันนี้ มาเกรียนแรงกันครับ
Se pone en juego el balón.
มาหาตบเขาก่อนครับ
Barcelona ante Manchester United.
มา ดิยุบจังหวะนี้โอ้จังหวะนี้ยังไม่ได้เลยครับมีตัวประกบอยู่ แล้วมาที่เมสซี่เลยเอโต้ พลิกมา
Una secuencia exquisita de toques veloces.
ยกมา ให้กับเดบรอย เดบรอยโขกต่อดิยุบยังไม่ได้เลยครับ ผมยังเบียดไม่ลงครับกับกองหลังตัวใหญ่ก็อาจจะยังไปยากอยู่และจังหวะนี้ได้หลุดมาแล้วครับผมความเร็วเนี่ยมีอยู่แล้วพร้อมฉีกตลอดเวลาแล้วก็1
Intercepta el balón. Balón filtrado.
แอสซิสต์ไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหมาเร็วเลยครับ นี่ครับ โอ้นึกว่าฝาแฝดครับ <laughs> เอโต้ครับกับดิยุบโอ้โหนึกว่าคนเดียวกัน เอโต้ร่างสองไหมเนี่ยโอ้หัวทองนะ
Tan simple como eso, un resultado inevitable.
ครับผมร่างนี้ <laughs> เหมือนเอาหัวไปจุ่ม
Cautelosos, pero hay tiempo de sobra para que se reagrupen
ทราย บนทะเลทราย <laughs> แล้ว มาครับจังหวะนี้ดิยุบความเร็วฉีกมาแล้วแต่
y vayan adelante. ¡Qué lindo ese pase!
ยิงติดเลยครับลูกนี้
¡Arco!
เกือบได้เหมือนกันครับลูก2เกือบมาแล้วแต่ยังเก็บได้อยู่ครับ
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
ไม่ได้ลูกนั้นไม่เป็นไรครับชิงกันเดบรอยแล้ว
Sí, se interpuso muy bien.
เดบรอยเห็นดิยุบแล้วดิยุบลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับด้วยซ้ายครับ โอ้โหซ้ายขวาครับได้หมดเลยนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แม่น มากครับข้างเท้าที่ไม่ถนัดครับ
Logran conectar sus pases. ¡Qué buenísima intercepción!
เท้าหลักเนี่ยก็เป็นเท้าขวาแหละนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้เนาะ
Más les vale hacerlo bien y rápido.
แล้ว มาที่เมสซี่ครับจังหวะนี้ให้มาเอโต ลึกไปครับจังหวะนี้ แล้วนูโน่เมนเดสนูโน่จีขึ้นมาแล้วให้มาที่ดิยุบดิยุบตัดได้ไหมไม่
Nuno Méndez. Busca el hueco.
ได้ครับโอ้น่าเสียดายครับแต่ว่าวิ่งฉีกแนวรับค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับดิยุบ
¡Qué manera de cortar el pase! Buen despeje, enorme despeje.
ถ้า standard เนี่ยมันเล่นง่ายเนี่ย
Nuno Méndez.
เพื่อนๆเอาไปเล่นมันก็เก่งนะครับผม AI มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะมันคอยที่แบบจะวิ่งหาช่องทำทางตลอดเวลาครับนี่เห็นไหม แต่ว่าจังหวะนี้ยังติดเบลติเลยครับยังตามประกบอยู่ครับ
Bien despejado.
แล้วอาราโคขึ้นมาสูงเลยครับจังหวะนี้
Esta es la oportunidad para casa.
อ๋อไม่ใช่เป็นจังหวะ
La cruza.
ของครึ่งหลังครับขออภัย <laughs> มาครับ
Mickey Van de Ven.
แล้วโอ้โหแบบนี้ก็หวานไหม
Despeja. Pelota filtrada.
1 แอสซิสก็ต้องมาแล้วแหละแบบนี้แล้วก็เอโตซัดลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหพี่น้องสองแฝดเข้าไป
Dispara. Nunca.
<laughs> จังหวะนี้ก็1แอสซิสไปแล้วครับสำหรับดิยุบ
Tienen una superioridad en este momento que no hay ni qué decirlo.
แล้วตุลามตัด ได้ครับ ตัดได้แล้วให้
El partido ahora está 3-0.
ไปที่เอโต ดิยุบความเร็วแล้วดูการแทงครับโอ้โหเป็นตัว เร็วเลยครับผมแล้วก็อ่านเกมอ่านจังหวะได้ดีครับสำหรับดิยุบอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ
¡Qué balón! ¡Gran intercepción!
แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะนี้
Rodri.
แล้ว เมสซี่ให้
Está muy bien plantada la defensa.
มาที่ดิยุบถึงไหมโอ้ถึงแต่ว่ามันทะลงทะลักไปนิดนึงเลยครับผมยังไม่ได้จบครับ
Filtra el vaso.
Eso fue un verdadero bodrio de pase filtrado.
แล้วจังหวะนี้ตัด ได้ดิยุบ แต่ยาวไปนิดนึงครับจังหวะนี้ เดนฮาซาออกมาตุราม
Two added minutes has been indicated.
Y aquí la puede colar, pero al final no sucedió.
คืนไปที่กุ ตัวเลย แล้วดิยุบมาแล้วพร้อมฉีกไหมแต่จังหวะนี้มันยังไม่ฉีกเท่า
Pelota de Kevin De Bruyne. No, no logra conectar ese pase.
ไหร่เลยครับผมสำหรับกองหลังก็ยังประกบอยู่
El árbitro observa su reloj, se acabó el partido.
แมตช์ แรกก็อาจจะยังไม่ ได้เห็นชัดละกันนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูแมตช์ที่2ละกันครับ
Barcelona rememora un
Me impresionó en este partido.
แมตช์แรกก็เจอกับ D1 อยู่
Su ataque fue muy efectivo.
นะครับผมไม่ใช่แก่กาลาลีนะ
Tuvieron un excelente desempeño.
โอเคได้ไป 7.5 ครับสำหรับคะแนนที่
No hubo nada, nada que hicieran los rivales.
เขาลงเล่นไปครับสำหรับดิยุบ โอเคแมตช์ที่2นี่เจอสายแบบ โอ้โหเปิดโขงแน่นอนครับแบบนี้ บี้ซ้ายมาเลยครับ อันดับแรกเลยเราไปตั้งค่าก่อนครับถ้าเจอแบบเบ้ซ้ายเนี่ยคือต้องตั้งการประกบใหม่เลยนะครับ ประกบไอตัวที่มันจะเปิดบอลนี่แหละนะครับผม มาคุณย่าครับ มาเทอุสคุณย่าแล้วก็ตั้งประกบเลยยางโคเลอร์ครับเอาตัวที่สูงใหญ่นะสำหรับกองหลังที่ไปประกบนะครับผมก็ใช้ฟันเดอร์เฟนนะครับผม
De nosotros.
สูง ใกล้เคียงกัน
Así es como debe vivirse el fútbol, sin filtros y con una energía desbordante.
นะครับผม มา โนมิเนสให้มาจังหวะนี้จ่ายไม่ดีเลยครับผมจ่ายพลาด แต่ว่ายัง
¿Cómo ve, doctor?
ตัดได้อยู่
¿Ya quiere luego, luego empezar el partido? ¿Quién es el jugador más completo en este partido?
แล้วมาอีกครั้ง หนึ่ง มาที่เด บรอย
Sé que pueden decir que tengo cierta influencia por mi oficio,
ดิยุบพักมา เมสซี่ตัดมาแล้วเอโต้
pero cuando tienes a alguien como Josko...
จ่ายให้น้อง จังหวะนี้ แล้วน้องวางเท้า ไม่น่าจะรอดแล้วแหละแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหกับ skill พิเศษของเขาครับ Phenomenal Finishing ครับจังหวะนี้ โอ้โหจ่ายแบบนี้ก็ยิงได้ครับสำหรับดิยุบโอ้โห ก็นี่แหละนี่ผมกองหน้ามันต้องยิงคมครับแม้ว่าค่าพลังปั่นจะไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าต้องยิงให้ได้ครับเวลาต้องจบจริงๆครับ
Fondo. Sí, mucho peso recae en los que asumen ese papel de arquitectos en el medio campo.
ยิ่งดิวิชั่น ที่สูงเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ใส่สกอร์มันค่อน ข้างที่จะไม่ค่อยมีพื้นที่นะ
Pero este estilo solo...
ครับผม ต้องยิงแบบยัดๆเอานะครับผมจังหวะนี้ก็ได้ซัดแล้วครับแต่ว่ายังไม่มาครับลูกที่2ของเขาในแมตช์นี้
1-0 el marcador.
ยานโคเลอร์นี่ครับต้องเคลียร์เลย ครับ
Van de Ven saca la pelota de ahí con un gran despeje.
ตัวมัน สูงใหญ่ครับต้องเอาฟันเดอร์เฟนเข้าไปประกบครับ นี่ครับฟานเดอร์เฟนประกบเลยแต่จังหวะนี้เข้าทางครับโอ้ไม่รอดเหมือนกันครับฝั่งเรา
Lo que acabamos de ver, amigos,
โยนมาที่อุดคุณย่าครับตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-1 ครับแมตช์นี้ มาเอโต้ให้มาเมสซี่
Toca bien la pelota en ese sector
เมสซี่วนไม่ ได้เลยครับ
y recupera la pelota.
ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยมีข้อเสีย
Y lo vio venir.
อะไร เนาะสำหรับดียุบแต่ว่า
Intuyó el envío y se la jugó.
ข้อเสียที่ไม่ชอบเลยก็อยากให้เขาปั่นได้ดีกว่านี้นี่ผมแต่ว่าค่าพลังปั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับนักเตะคนนี้
Va ganando por la mínima diferencia.
ส่วนใหญ่จะ เป็นเน้นทางคมซะมากกว่าเนาะนี่ผม
¿Quién iba a marcar si no es él?
แต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องวิ่งฉีกลายเนี่ยก็
Es el jugador que hace la diferencia.
ค่อนข้างทำได้ดีนี่ผมแม้ว่าจะ ฉีกได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องปกติของกองหน้าแหละนะครับผม
No va más. Al descanso, ha dicho el árbitro.
อยู่ที่ว่า จังหวะนั้นมันจะ ถึงบอลไหมเนาะนี่
Un resultado justo para ambas.
ครับผม ก็โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าดียุบเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย
Intenta filtrar. Filtra el balón.
เนี่ยผมสำหรับสายฟรีเนาะนะครับ
Lanza el balón. El cabezazo.
ยานโคเลอร์โขกตรงนี้โอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันครับดูดิ โอ้มันสูงเกินกันค่อนข้างที่จะหลายเซนอยู่นะครับผมเนี่ยโอ้โหขึ้นไม่ทันเลยครับฟานเดอร์เฟน แต่ก็ยังดีครับที่ล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนั้นแล้ว
Cole.
มาละลอกหนึ่งครับ
Pelota larga.
ยกมาชิงโมงเลยครับแล้วโอ้
Ah, qué bien la interceptó.
จังหวะนี้ ไปวางเท้าใส่เลยครับผมสำหรับ
No hay duda, es falta.
ซอลอสครับแล้วก็แดงเลยครับโอ้โหยานโคเลอร์
Se le agotó la paciencia al referee.
ไม่พอใจเลยครับโอ้ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน
Rojo y afuera.
เลยครับ
Podemos debatir la seriedad de la infracción, pero no sus repercusiones.
โอ้ ขาแทบหัก
Ahora tendrán que jugar el resto del...
ไม่ เห็นด้วยได้ไง <laughs> ดูครับโอ้โหจังหวะนี้ชิงกันโมงเลยครับแล้วไปเสียบสกัดเลยครับ โอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีเลยครับผมเหลือ 10คนครับฝั่งนั้นเอาเลยครับฝั่งเราตอนนี้ดิยุบวิ่งฉีกมาแล้วครับโอ้โหดูครับยกมาให้จังหวะนี้
Hemos llegado a la hora de partido. Salen de contragolpe. ¡Qué chulada!
เอามาครับดิยุ
¡Qué buen balón!
บเข้าขวา เข้า ขวา
Se abre camino.
แต่ว่าก็มีตัวประกบอยู่เลยครับ
Gvardiol,
เปิดเข้ามายานโคเลอร์ได้โขกโอ้โห
allí la recibe. ¡Cabezazo!
ตัวนี้ก็มาให้เสียวตลอด เลยนะครับ
Cabezazo fuerte pero sin dirección.
สำหรับยานโคเลอร์ครับ
Ese cabezazo no tenía mucho, era una buena oportunidad.
ไปครับ เปิดขึ้นมาดิยุบพิงยังพอได้อยู่ครับก็เป็นตัวพักบอลได้บ้างเลยครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นทุกจังหวะแต่ว่าเรื่องความเร็วเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาเลยครับสำหรับคนนี้นะจังหวะนี้ล่อคู่แข่งเข้ามาครับแล้วเฟกหยอดไปหนึ่งครับจังหวะนี้แล้วก็นิ่มๆสิครับไม่เหลือแล้วแบบนี้เรียบร้อยครับ
¡Hacia el hueco!
โอ้ ก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ เปี้ยงป้างเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามาเรื่อยๆแล้วก็คมแล้วก็จบได้นะครับสำหรับดียุบครับการวิ่งลายเนี่ยค่อนข้างสอดทำเกมได้
Y consiguieron una diferencia de 2 goles.
ดีเลยครับนี่เห็นไหม แล้วก็พลิกเข้าขวาครับแล้วก็เรียบร้อยเหมือนเดิมครับนึกว่าเอโต้ครับ
Sí.
นี่มันแฝดชัดๆเลย <laughs> โอ้ร่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร่างนะ ครับที่น่าใช้งานครับสำหรับสายฟรีครับ
Lo tiene bien merecido, bien merecido. Hoy sencillamente está imparable.
ขนาดสาย เติมก็ยังต้องใช้ครับสำหรับคนนี้มีความเร็วยิงคมครับแล้วก็
Ya son 3 goles arriba.
เรื่องความพลิ้วอาจจะไม่เท่าเอ โต้นะครับผม
Eso enredó mucho al rival.
ในโดย ส่วนตัวเนี่ยก็ยังชอบเอโต้มากกว่านะครับผม
Se puede ver a su entrenador gritando en la línea de banda, diciéndole a su equipo que...
ถ้าพลิกบอลเร็วๆแล้วก็ไปกับบอลคล่องๆนะครับผม
Kohler.
ก็ดิยุบก็ เป็นของฟรีแหละนะครับผมร่างนี้ค่อนข้างที่จะมองว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับผม
Busca el desmarque. ¡Qué entrada tan contundente!
นี่โอ้โดนอัดเลยครับจังหวะนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวจี๊ดเลยครับสำหรับดิยุบ ก็ถ้าให้คะแนนเนี่ยเอาไป 9.3 แล้วกันเนี่ยผมเป็นของฟรีที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสามารถลุย
Y va para adelante.
D1 ได้ สบายแน่นอนครับ
Amigos, esta historia ha terminado.
สำหรับตัวนี้ นี่แมตช์ที่2นี่เอาบอลกลับบ้านเลย ครับ
Barcelona está en quimera imponiéndose en la forma que deseaba de principio a fin.
3 เม็ดเลยครับ สำหรับคนนี้ โอ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับสำหรับดียุบแมตช์ที่
Un espectáculo implacable y cruel de un equipo que lo dio todo en la cancha.
2 แมตช์แรกเนี่ยก็ ถือว่าเป็น Man of the Match แล้วนะครับ แมตช์ นี้จัดไป1
A ver, doctor, ¿alguna reflexión sobre lo que vimos?
แฮตทริกครับแล้วก็
Acabas a su capacidad para aprovechar sus fortalezas.
ได้มาที่ 8.5 คะแนนนี่ครับผมสำหรับแมตช์นี้อ่ะ
Tenían un planteamiento muy claro y los jugadores lo llevaron a cabo con total.
ยังไงเพื่อนๆก็ ไปลองดูแล้วกันนะ ครับยังไงก็อย่าไปลืมเล่นแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่แจกดียุบนี่ผมก็ไปเก็บมาเอาไว้ในทีมนี่ผมพอได้ใช้งานแน่นอนครับสำหรับการลงเล่นในแต่ละอีเวนต์ครับสำหรับตัวนี้เก่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ